ขอ <coughs> ร้องเพลงเปิดการมองเห็นจักหน่อยเนาะครับเนาะ ขึ้นไปเล่นช่อง เน็ตไอดอลผมท่านนึงนะครับ น่าจะเป็นช่วงดึก แกร้องเพลงแบบที่ เป็นเพลงที่ผมชื่นชอบนะครับขออนุญาตร้อง เสียงอาจจะไม่ดีเหมือนพี่เขาแต่ก็ใจรักนะครับผม เนาะ เจ็บจนได้ กับวันนี้ พูดพี่ทำได้กัน สิ่งที่เธอมันเปลี่ยนไปเจ็บจนได้ ยังปวดร้าว ไม่นึกว่าคนเรา ทิ้งขว้างกันได้ง่ายได้ หมดแรงสร้าง หมดแรงหวัง ให้ฉันมันจริงจัง ฉันก็มีแต่เสียใจ ขอบใจมาก ที่ทำฉัน ให้ทุกข์ทรมาน หวังว่าเธอคงสะใจ แต่อย่าคิดว่าฉันไม่มีหนทางอื่น ถึงใจมันขมขื่น แต่สักวัน ก็คงหายแค่ผู้หญิงที่รักไม่จริงทิ้งกันไป ไม่ทำให้ถึงตาย เรื่องแค่นี้ ถึงจะเจ็บสักเท่าไร ไม่มีหรอกน้ำตา อยู่มาได้ อยู่มาแล้ว ไม่เห็นต้องมีเธอ ฉันก็มีลมหายใจ อาจจะบ้า จะปวง ก็เพราะถึงวนเวียน มาหลอกตามาหลอกใจ แต่คิดว่าฉันไม่มีหนทางอื่น ถึงใจมันคงคืน แต่สักวันคงหายก็แค่ผู้หญิงที่รักไม่จริงทิ้งกันไป ไม่ทำให้ถึง ตาย เรื่องแค่นี้ บัดถวยบัดถวย ถึงเจ็บสักเท่าไร ไม่มีน้ำตา ก็ถึงจะเจ็บสักเท่าไร ไม่มีน้ำตา โอ้ อาชิติการจามาอยู่บ่โอ้เพลงเจ้าขอเพลงอย่างผมวะ อยู่ตรงนี้ อยากเป็นคนที่เธอต้องการพยายาม จำคอร์ดได้ปะ เฮ้ย จำไว้อาชุ อยู่ตรงนี้ อยากเป็นคนที่เธอต้องการพยายาม เปลี่ยนแปลงตัวให้ดีขึ้นมาอยากให้เธอรู้ ความจริงข้างใน ว่าฉันรัก เธอมากเพียงใด แต่สุดท้ายผ่านมานานแสนนานเท่าไรยังคงร้อง ยังร้องทุกวิธีทุกทางอยากให้เธอเห็น ฉันในสายตาเป็นเพียงลม ไม่มีตัวตน ทำให้รู้ว่าทำอะไรเธอนั้นไม่เคยสนใจทำให้รู้อยู่ไปก็ไม่มีความหมาย เพราะคนไม่จำเป็น ก็ต้องเดินจากไป ถึงแม้ว่าภายในใจจะรักเธอแค่ไหน เพราะคนไม่จำเป็นก็ไม่ควรอยู่ตรงนี้ แต่ฉันนั้นเข้าใจดีว่าเธอไม่ต้องการ
จำบ่ได้คือกัน
นั่นมาเจ้าคอผมไปอยู่หมู่บ้าน มาหาแบบ แพ้บ่จำเป็นสำหรับแพ้ที่รักนะ ก็บ่จำเป็นสำหรับไผ ก็เห็นพี่ ร้านมันขึ้นนะครับชุผมเห็นเจ้าเข้าไปอยู่ไอ้ช่องพี่ มิสเตอร์เดียเด็กๆแกร้องเพลงเนี่ยผมมักมากแต่ว่าผมหักลืมมาครับไปร้องด่วน ไอ้บ้านนั้นเดี๋ยวเอาเสียงต้นฉบับไปฟัง เคยไปเล่นเพลงเนี่ยครับชุดอีกัน เล่นเพลงให้จบเลยครับ เขาเตียนในวงเราก่อนหาความไงท่านโชว์ลูกคอยหาม ท่านแจ้งเกิดเลยนะ เรายังเป็นวัยรุ่นเนาะไปกินเหล้ากับลูกแพ้ลูกพี่จากไม่ยังเมาแล้วก็จกตายกันนะยังเป็นเด็กเสิร์ฟเราอยู่ ก็เลยให้ไปเล่นกีตาร์ฟังเพลงนี้ละกำลังที่เล่นเลย เล่นท่านในปุ๊บเครื่องทอนห่างตีกันเสยเนาะ แบบจังไหนล่ะ กันนะแบบคล้ายๆว่าแบบจังไหนวะ ภาษากลางเอิ้นมาไงวะ แบบคล้ายๆว่าเราเหมือนเราแบบ ขยันขย่อยให้คนอื่นไปซื้อมานี่นะ แบบทีมไปซื้อไว้อันที่ทะเลาะกัน แบบกินแต่เช้าฮอดแลงเนาะกูคือซื้อมาหลายขวดแล้ว2ขวดแล้วมึงคือบ่ออกจากเที่ยวมาเนี่ยเถียงกันนะมาว่าจบตาตีกันเสยเนาะไอ้แล้วจึงเป็น17 ปีเนาะ <laughs> ขอลาครับไปลูกพี่ตีกัน โอเคครับลองเสียงคีย์ต้นฉบับมันเนาะ เจ็บจนได้ กับวันนี้ พูดเพียงตอนใดกัน สิ่งให้เธอมันเปลี่ยนไป จบจนได้ ยังปวดร้าว โอ้เสียงบ่คือพี่เน่งแม่นเซเว่นเสียงก็เฉลิมพลก็ยังพรศักดิ์สันเนาะเสียงบ่หลับเจ้าจะเม่นมาด้วย เน็ตผมแรงบ่วะ เสียงบ่ให้เสียงบ่ให้แต่ว่ามัก พอรักแล้วช้ำรักมันทำลาย จิตใจ ให้หวังบ่ได้บ่ได้บ่ได้ทำท่าสิทำท่าสิ <laughs> เปิดควันมองเห็นคุณแม่ดุษสวัสดีครับ ไม่รักคือไม่รัก มันบังคับกันไม่ได้ มันละเอียดอ่อนเกินไป เรื่องของหัวใจ ต้องใช้ เวลาขอโทษหากตัวฉัน ยัดเยียดให้เธอตลอดไป เลยดูขัดหูขัด ตา เกะกะลูกตาเธอไปหน่อย ไม่ ดูเธออึดอัดใจ ที่เราต้องใช้ชีวิตร่วมกัน ผ่านพ้นวันพรุ่งนี้ เธอก็ต้องไป จากฉันคืนสิทธิ์ให้กันและกัน จบกันด้วยความเข้าใจ เธอเป็นอิสระแล้วขอให้เธอโชคดี ดันทุรังไป ก็ไม่ดี ถูกแล้วที่ท้อถอนใจ จากนี้ ไม่มี ยัดเยียดความรักให้เธออีกต่อไป ฉันเข้าใจ ไม่เป็นไรหรอกเธอ ฉันก็รับสิทธิ์เธออยู่แล้ว ไม่ต้องมีเงื่อนไข ซ่อนให้มากมาย เมื่อไม่มีความหมายถ้าความมากไปก็ไร้ประโยชน์ ไม่ต้องมีพันธะ ผูกมัดไหลฉันกับเธอคืนอิสระหัวล้านให้เธอ เอามันไปไกลๆไปหาพี่เทพพุนเด้ออิสระหัวโล้น เธอเป็นอิสระแล้ว ขอให้เธอโชคดี ดันทุลังไปก็ไม่ดีถูกแล้วที่ตอดถอนใจ จากนี้ ไม่มี ยัดเยียดความรักให้เธออีกต่อไป ชั่วจะเม่นมาด้วยนี่ไปละฮ้อนไป ฟังเพลงยัง เมื่อมันลงแรงแล้วก็ไปหาเม่น อย่างเจ้าไอ้ เอาไงเพลงหนึ่งนี่ไปละฮ้อน โอ้ยอันเบ้าเมื่อกี้นี่บ่ฮู้จักหรอกครับจักไทยวะหัวล้านบ่จักซื้อดอกเบ้า ก็แรงของแต่นั่นแหละ หยอกก็สิดอกพี่หยอกเล่นครับน้องหยอกพี่น้องครับเนาะผมกับหัวล้านเหมือนกันแหละครับแต่ล้านบ่คักคือจังคุณพี่ครับเนาะผมยังล้านอยู่ดีอยู่คุณพี่ล้านมีเงินครับผมมาล้านจิตทุกครับเนาะพี่อิสระเสรีนะครับเนาะ ครับผมแซวเล่นจากคุณเพ่ <laughs> บ่ได้ย่านฟ้องนะครับคือแบบแต่ที่ว่ามาเกาะแสงเนี่ยไม่อยากไปเกาะเลยครับเหลี่ยมตาครับผม ต่างมีก็คงจะซื้อน้ำจอกน้ำยามาปลูกเป็นย่ำเป็นย่ำก็ยังดีคุณเพ่เอามันปล่อยไว้เนาะ ถ้าล้านแล้วดูดีดูเท่ดูเก๋ดูมี ภูมิฐานสมาร์ทแมนคือจึงพิจารณาสมเกียรติเนี่ยคุณบ่ป่าครับคุณเพ่จักยังไดไป ไม่จักมันหยังนิดหน่อยไปหาฟ้องเขาเจ้าเขาโอ้เนาะ โซเชียลเขามีแต่ เป็นพรรคเป็นพวกกันเบิ่งกันแย้งกันตัวสนับสนุนซึ่งกันและกันตัวเนาะโอ้ย ยังเดมาหัดนี่นายมาหัด ฟ้องกัน บอกนิดบอกหน่อยกะเอ้ย ปรับความเข้าใจกันตัวเอ๊ะ ไงเหรอเนาะมันเด็กน้อยวัยรุ่นเว้ยซุมื้อเขาบ่ใส่หรอกครับความรุนแรง เขาว่าอันนั่นแหละครับขี้ฟอกขี้ฟ้องใหญ่แล้วเฒ่านี่พ่อเขาลงว่ามันเด็กน้อย อยู่ปฐมอันนี้น้อยฟังสิไปบอกแม่กูสิบอกนั่นไงมันบ่แม่นนะครับมันผมเบิ่งเลยก็ยังนิสัยเด็กน้อยนะครับเนาะคุณพี่อันนี้ว่าตรงๆครับ คนเรามีสิทธิเสรีภาพครับสามารถวิพากษ์วิจารณ์กันได้เนาะเนี่ยคุณพี่ก็มองแบบกว้างๆนะครับ เขาว่าพี่พี่ก็ว่าเขาขึ้นตัวไปหาฟ้องเนี่ยเนาะอุ้ย เพิ่นเลยสิบ่ได้เฮ็ดบ้านเฮ็ดซ่องเพิ่น นั่นคือกันได้น่ะบอสเสียซุ่มด้วยพิเทพผมก็ได้ บอสพอนี่ชิดซ้ายบอสพอนบอสถอย ปาเทพผมนี่จะทำท่าที่ดอก จักรถแล้วเอาไปเสี่ยงไว้ไสแน่แล้วเห็นบ่คันใส่ ขาดใส่อัน เราให้ใส่มันเส้นซ้ำ ผมว่ามันทุ่มบีแข้งผมเนาะใส่คอเรานะทั้งใส่แขน แล้วเว้าซื่อได้เนาะของปลอมของแท้นะครับผมไปถามมาแล้วของแท้ของแท้ ปาเทพปาเทพ บ่เล่นบ่เล่นเอาฟังแล้วต่ออุ้ยเนาะ อาชุเราผมลองเพลงก็ไปแล้วครับ <coughs> ฮ้อนว่าเปิดหน้าเจ้าเบิ่งนั่นแหละ ก็มั่นใจว่าเจ้าของแบบดูดีอยู่นะ หน้าบ่ตอบคือเก่าแต่มาอยู่ระยองชูเอ้ยมันกินคักนะ หน้าไข่วะ ดำบัดนี้โอ้ มึงใส่แพ้แป้งพม่าวะผมว่าชุผมเอาแป้งพม่ามาทาแป้งเหลืองเขาน่ะหน้าผมไข่เนี่ยทั้งที่หน้าขาวแม่งหน้าดำเนาะไข่พร้อมหามเอ้ย โอ้ เสร็จแล้วเลย แบบจังไงล่ะเขาแบบใส่มาแบบ ตั้งแต่บรรพบุรุษเขาเนาะไอ้เจ้าของเห็นเขาใส่ เราอยากหน้าขาวเหลืองเลี้ยงเขามาใส่แนวเคยใส่แต่น้อยเท่าใหญ่เนาะหน้าดำผมมาให้ก็ทานมาอีหลีคือแต่การจะเห็นมาบ่เปิดหน้าเพื่อกับเจ้า โอ้ แต่สิมักบ่มักเถาะ ว่ากันว่าสิมาหามาเถื่อเว้ย จีบสาวมากันบอกเขาบ่รู้เรื่องเว้ย มาจีบสาวมาก็จักสิบอกจั่งใดภาษาอังกฤษ I love you อะไรก็รู้อยู่ฮู้จักมันล่ะมามืดตึ๊บว่ะ มีแต่หน้าตายดีให้ชูที่กัน เขาสิ่งตาน้อยเบิ่งข่อยเลยข่อยบอกเขาแล้วว่าข่อยมีแฟนเขาลูกเจ้าอะไรเขาเบิ่งเมียผมครับเลี้ยงลูกอยู่บ้านก็วางที่เนาะ <laughs> ย่านนะทำท่ามาอันนั้นปึ๊บบอกเขาบ่เลี้ยงเนาะอย่าว่าเฮาลวนลามเขาอีก ฟังเพลงของชติการ ว่าที่ร้องให้เจ้าเพลงหยังน้อนี่ เม่นแม่ไหมอ่ะคุณแม่รุดสวัสดีนะครับเนาะเดี๋ยวผมร้องเพลงกันไปครับผมขึ้นเปิดความมองเห็นการมองเห็นนี่คือไม่ชื่อว่าแล้วที่ว่า เราเป็นคน เฮ็ดให้นะเดี๋ยวเจ้าที่ว่าผมบ่เอาใจใส่ยักใหญ่เว้าอีหยังเนาะ แล้วนึงเปิดถิ่มไว้ซื่อเนาะเปิดไปก็โก้ยังเข้าเจ้าที่นี่แหล้ว บ่ได้ว่าสิเฮ็ดหยังนี่ล่ะ ผมเว้าบ่ม่วนนะจุแต่ผมก็จริงใจครับ ก็จริงใจบ่ได้จริงจ้อมีเจ้าหาเรื่องผมหลายเด้อ ไอ้โทรว่ารับก็ว่าแต่คุยกับผู้ใดโอ้ผู้หนึ่งนอนเนาะ บ่ได้ไปหาเลาะหาบักม่วง น้ำดอกไม้จังเจ้าเนาะ เลิกงานมันก็นอนตัวเฮ็ดหยังอะครับเหล้าก็บ่กินเนาะสูบแต่ยาครับใครเนี่ยตอนอยู่นี่บ่มีนั่นสิซื้อบ่งั้นหวายสูบพร้อมนะครับผมเฮ็ดโอนะครับนี่ เยอะ หาเงินมาคักไงวะ เงินมาโจ๊ะ โอเคครับเครื่องเดียวกับไปแล้ว เพลงนี้มอบให้จอยเด้อ จำบ่ได้ว่าเล่นจั่งใดวะเธอจากไป จุ เธอจากไป พร้อมกับใจที่มันว่างเปล่า จะทนความเหงากับความปวดร้าวที่มีในใจได้อย่างไร ก็ยังรักเธออยู่ฉันรักเธออยู่ยังรักเธออยู่ได้ยินไหม อยากจะบอกให้รู้ ว่าใจฉันมีแต่เธอแต่ก็เคยรักเคยห่วงเคยเอาใจใส่ เคยทำฉันลงแทบบ้า ไม่รู้จริงๆที่ให้กันมาแค่เพียงมารยาหลอกใช้ กัน ก็แต่ฉันยัง คิดถึงเธอจนจะบ้าตาย คิดถึงจนหัวใจสลาย คิดถึงเธอจึงนอนไม่ได้ ยอดดวงใจโปรดจงกลับมา หา ดังเดิม โอ้โอ้โอ้ โอ้ ก็แต่ฉันยัง คิดถึงเธอจนจะบ้าตาย คิดถึงเธอ ปิ บ่จบดอกชุไปละไปละ เดี๋ยวให้ปีใหม่กันครับเนาะนี่เปิดหน้า ไล่ล่องให้ชุติการฟังจาก60เพลงรวดนะเต็มอัลบั้มเลยนะชูเนาะ แค่เพียงรู้ว่าเธอต้องการจะไป หัวใจ ฉันเริ่มอ่อนแรง แค่เพียงรู้ว่าใจ ของเธอเปลี่ยนแปลง เรี่ยวแรงของฉันไม่มี ก็มีเธอแล้วใจฉันมีความสุข ทุก อย่างที่ฉันมี ก็เธอให้มา คือสิ่งแสนดีแต่มาวันนี้เธอต้องการไป เธอบอกว่าฉัน ไม่ดี มาบอกตอนนี้ มันสายไป ก็ตอนที่ฉันรักเธอแค่ครึ่งใจแต่เธอจะไป หาบอสถวยก็ไปเลยเด้อชู บ่ต้องห่วงเจอ จากวันนั้น ที่เธอ จำความไม่ได้ ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วตามคนที่เขาชอบไปเบิ่งแล้วแน่เลี้ยงตัวแล้ว ตะกี้เห็นลุงจ๋าสวัสดีครับลุงซึ่งมือนี่ไปหาแล้วแน่เลี้ยงตัวแล้วผมก็ไปสั่งแล้ว เพราะว่าจังไหนแล้วก็ถือเยอะครับ7-8 ปีนะครับ ให้กำลังใจละ อยู่มองๆแม่งๆเด้อไปฮอดกับพุ่นละไปวัดไปสวัสดีสวัสดีครับลุงซาม สวัสดีครับน้องกัน แล้วกันพุ่นละใช่พี่น้องเจ้าหรือหลานเจ้าอ้าวมาไงบัด ถ้วยบัดผมเดี๋ยวเจอกันพอดีเลยออกพร้อมกันเลยครับ เนาะ เจ้าอย่าลืมเด้อขาใหญ่นะพี่เมธีอ่ะพี่เมธีอ่ะมึงจักพี่เมธีวะ นั่นแหละขาใหญ่ ผมไปเบิ่งแล้วเรื่อยเด้คุยกับเมธีผมกับ FC แล้วกันนะซึ่งมื้อนี้เมียเราเนาะไล่พี่หนิงพี่หนิง เมียเราชื่อหนิงเนาะก็ไปทักเรื่อยอยู่ มา อ่ะก็บอกพี่แซมอยู่แล้วนั้นนะครับลุงแซมอยู่แล้วนั้นนะครับกับไอ้บักกันบักอานาลิงนี่ กับไผกะ ส่วนไอ้บักบอส บักหนาศัลยกรรมบักหนาของปลอมโอ้ยผู้ชายหยังว่ามักศัลยกรรมบัดหนา เงือดหลายพ่อแม่ให้มาบ่มักเงือดซุมื้อนี้แฮงดีวะ เธอได้ยินไหม ว่าใครมันรำร้องเรียก อยู่ อยากให้ได้รู้ ว่าใจของฉันมันจะขาด จากการกระทำ ที่ตอกย้ำว่าฉัน ด้อยกว่า ตีราคา กันต่ำเกิน เมื่อมันไม่รู้ สมองมันก็คิดไปร้อยแบบ จากเคยรักแท้ ก็กลายเป็นชอกช้ำซ้ำๆซาก เจ็บก็เพราะรัก ไม่คิดว่าเธอจะทำฉันได้ ลง คิดแล้วปลง ส่งกลับสู่ แต่ใจมันรักเธอ เลยไม่ยอมตัดใจ ไม่ปล่อยให้ ไป ยังยื้อเธอไว้นานเมื่อเธอไม่รัก กัน ก็เลยต้องการจะไป ทิ้งให้ใคร ต้องนอนปวดใจ ให้ตายทั้งเป็น ก็เมื่อมันไม่รู้ สมองมันก็คิดไปหลาย บ่ไหวแล้วฮ้อนเว้ย ที่รักจ๋าแล้วไปแล้วครับพอเจอกันช่องพี่แทบ